สำหรับการบริหารโรครองช้ำนะครับ ก็จะมีท่าบริหารง่ายๆนะครับห้าท่านะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับก็คือท่าเป็นการยืดนะครับเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ โดยการใช้ มือข้างหนึ่งกระดกขึ้นแล้วมืออีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ยืดเฉยๆก็ได้ หรือว่าเราจะทำนวดด้วยการนวดด้วยไปก็ด้วยก็ได้นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ ท่าที่สองก็อาจจะต้องไปหาซื้อลูกเทนนิสนะครับ ในการใช้ คลึงนวดใต้ฝ่าเท้าเพื่อทำการยืดเอ็น ใต้ฝ่าเท้านะครับ ส่วนท่าที่สามก็คือเป็นการยืดเอ็นร้อยหวายนะครับ ซึ่งเราพบว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างเอ็นร้อยหวายที่ยึดกับโรครองช้ำนะครับ ก็คือเหยียดเข่าด้านหลังตึงนะครับ อาจจะทำสองข้างไปเลยก็ได้นะครับ สลับกัน ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที เช้า ยี่สิบ ยก เย็น ยี่สิบ ยกนะครับ อันนี้สามท่านี้ก็จะเป็นท่าในการยืดนะครับ เส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ นอกจากการยืดมันก็จะมีท่าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ ทำให้ง่ายคือใช้การขยุ่มนะครับ ใช้นิ้วเนี่ยจิกอาจจะเป็นกระดาษทิชชู่หรือผ้าขนหนูก็ได้นะครับ หยิบขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้เอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อด้านล่างเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะครับ จะได้ไม่เป็นรองช้ำง่ายนะครับ อีกท่าหนึ่งก็คือการเขาเรียกว่าสร้างอุ้งเท้านะครับ คือใช้การลากนิ้วขึ้นมาให้อุ้งเท้าด้านในมันยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แบนอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะช่วยทำให้เอ็นด้านใต้เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็เป็นห้าท่าง่ายๆนะครับในการ รักษาเลือกรองช้ำแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีอาการปวดเส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ